สวยเนาะ เพิ่มเสียงเพิ่มเสียง
ปีนี้ ขอให้น้องจอยนะครับ จะหมดเสียง
เออ
วันเกิดปีนี้นะครับก็ขอให้น้องจอยนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็มีแฟนคลับเยอะๆแล้วก็มีงานเยอะนะครับมีพรีเซนเตอร์ออกมาต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็ขอให้ทำงานทำงานแล้วก็เรียนจบไวๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผู้ชายเยอะนะครับ ด้วยนะครับ
ฮัลโหลพี่จอยเออมีความสุขมากๆนะเนี่ยเรา Happy Birthday แต่พี่จอยอยู่ข้างๆเนี่ยอยากจะบอกว่ารักพี่จอยมากนะแล้วก็แบบเออไม่ค่อยได้เจอกันเลยช่วงนี้เออยังไงก็แบบดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ ขอให้ได้แฟนหล่อๆรวยๆนะคะแล้วก็ขอให้แบบ มีงานเข้ามาเยอะๆทุกอย่างแบบเรื่องเดิม perfect เป็น perfectionist ไปเลยนะก็รักพี่จอยมากนะบ๊ายบาย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดน้องจอยนะจ๊ะ อายุเท่าไหร่แล้ว จำไม่ได้เหมือนกันแต่ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้สวยวันสวยคืน เรารู้นะว่าอยากผอมมาใจเย็นๆ เดี๋ยวก็ผอมก็ขอให้ น้องจอยผอมนี่เร็ววันนี้นะออกมาแบบ เช้งกระเดะเลยหุ่นขอให้ขอให้กินน้อยๆแล้วกันจะได้ผอมไวๆนะแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร้องเพลงเพราะๆอยู่กับแฟนคลับอย่างนี้ไปอีกนานๆ มีความสุขมากๆในวันเกิดครับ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  Happy Birthday day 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 day
ค่ะ Happy Birthday นะคะพี่จอยปีนี้ก็อายุเท่าไหร่แล้วนะ อายุเท่าไหร่นะ
สิบห้า
ฮะ
โอ้บ้า
ค่ะก็ Happy Birthday นะพี่จอยปีนี้ก็อายุ ยี่สิบเอ็ด แล้วใช่ไหมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนด้วยแล้วก็การทำงานมีคนรักเยอะๆมีแฟนคลับเยอะๆแล้วก็น่ารักอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ขอให้ผอมลงด้วยนะ เห็นแต่ละมื้ออาหาร diet ของแต่ละมื้อนี่มันก็ไม่ค่อย diet นะ เออก็สู้ๆแล้วกันแล้วก็ขอให้สู้ๆแล้วก็ขอให้โชคดีกับทุกๆเรื่องเลยนะคะโอเคบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมพี่จอยก็ เกิดใช่ไหมครับก็ เกิดเยอะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมก็อย่ากินเยอะก็เมื่อสองสามวันก่อนได้ข่าวว่าไปกินคอไก่ใช่ไหมผมก็เลย
อีกแล้วเหรอ
รู้แล้วว่าพี่กินมาก็อย่ากินเยอะนะครับผมก็เป็นห่วงถึงแม้ว่าพี่จะแอบว่าถ่ายรูปลงอินสตาแกรมว่ากินน้อยแต่ผมรู้ว่าจริงๆพี่กินเยอะ ก็นะผมพามาหน่อยละกันผมก็พยายามเหมือนกัน ก็ขอให้มีความสุขมากครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็การงานเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็สวยวันสวยคืนครับ
ฮัลโหลจอย Happy ก็ปีนี้นะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ <laughs> ก็นะยี่สิบเอ็ดนะ ก็ปีนี้ก็เริ่มเข้าสู่ก้าวใหม่ของวัยรุ่นเนี่ยก็ขอให้จอยมีความสุขมากๆนะจ๊ะ แล้วก็ขอให้ผอม สวยวันสวยคืน งานเยอะงานรุ่งเรียนแบบสำเร็จแล้วก็ขอให้แบบว่านี่มีแฟนนี่ มีแฟนแล้วนะโอเค ขอให้มีแฟนแบบหล่อรวยสมแบบที่จอยอยากได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ปีนี้ก็ อยากให้จอยมีความสุขมากๆ แล้วก็งานเยอะๆเลยอ่ะอวยพรไปแล้วก็อวยพรอีกอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
Happy Birthday นะฮะเอ่อจะพูดอะไรอีกซาเปาแก้มป่องอะไรอย่างงี้เออไม่ได้เจอกันนานมาก ก็ถือว่าเป็น คลิปเซอร์ไพรส์ละกันนะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันสักวันหนึ่งสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับตอนนี้ตื่นเต้นมากที่กลับมาที่ true อีกครั้งหนึ่งก็ยังไงก็มีความสุขมากเลยกันไม่ได้เจอกันนานแล้วนะฮะก็หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆสักวันหนึ่งแล้วก็มีเวลาก็อยากจะให้ได้ไปกินข้าวไปเที่ยวไปชิลกันอีกครั้งหนึ่งหลายๆคนด้วยในกลุ่มกลุ่มเพื่อนเราก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เจอกันแล้วแหละก็คงเป็นเรื่องยากที่จะเจอกันนะฮะก็หวังว่าจะมีสักวันหนึ่งที่ได้เจอกันแล้วก็คงได้ผอมลงหุ่น slender อย่างที่คาดหวังไว้แล้วกันนะฮะโอเคเจอกันบ๊ายบาย Happy Birthday ครับ
สวัสดีครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่จอยครับผม สวัสดีครับพี่จอย จำผมได้ไหมฮะ ตอนนี้ผมอากาศหนาวนะฮะ ก็วันนี้วันเกิดพี่จอยใช่ไหมครับผม ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ อย่างนี้ไปนานๆนะครับผมก็ มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาอายุวรรณสุขะพละสาธุครับผม แล้วก็ ขอให้ผอมไวๆแล้วกันนะฮะมีแต่ผมผมผมคิดว่าก็คงมีแต่คนพูดอย่างนี้นะฮะผมก็พูดอีกนะฮะขาเล็กไวๆนะพี่ ครับผมสุขสันต์วันเกิดมีความสุขมากฮะ
เฮ้ย Happy Birthday ครับน้องจอยนะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับสำหรับน้องจอยนะฮะก็เป็นน้องที่ดีอยู่แล้วนะครับ ขอให้เรียนจบไวๆขอให้สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมตอนนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้สวยขึ้นแล้วก็ มีผลงานอะไรมีเพลงอะไรอะไรมีงานอะไรก็ติดต่อกันอยู่แล้วนะครับ ก็ว่างๆให้เจอกันนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขกับที่บ้านขอให้มีความสุขกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับแฟนคลับด้วยนะครับผมก็ Happy Birthday น้องจอยครับ
Happy birthday พี่จอย Happy birthday พี่จอย Happy birthday Happy birthday Happy birthday พี่จอย Happy Birthday นะคะพี่จอยขอให้พี่จอยมีความสุขมากในวันเกิดปีนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาค่ะ
ครับขอให้มีความสุขมากนะครับ เจอตัวจริงเมื่อกี้โอ้โหสวยมากแหม
ใช่แล้ว
ก็ขอให้มีความสุขมากในปีใหม่เอ้ยปีใหม่
นี่โอเค
ในวันเกิดครับ ก็ที่หนึ่งในขอสมปรารถนางานเข้าเยอะๆนะครับ
ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
Birthday ครับผม
สวัสดีน้องจอย Happy Birthday นะจากพี่มิ้นเอง ก็อายุครบยี่สิบเอ็ดแล้วบรรลุนิติภาวะแล้ว อยากทำอะไรขอให้ทำให้เต็มที่ <laughs> แต่ว่าก็ ในขณะเดียวกันก็ขอให้เป็นเด็กดีคงใกล้เรียนจบแล้วด้วย ก็ขอให้เอ่อ ได้ทำงานอย่างที่ตัวเองรัก อยู่ในตรงนี้ก็ขอให้ทำให้เต็มที่ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ร้องเพลงก็ขอให้พี่ๆฟังกันต่อไป แล้วก็ แล้วก็ไว้เจอหน้ากันก็ทักกันด้วยนะ Happy Birthday จ้ะ เขิน หมดแล้วเหรอ
มีแต่เรื่องกินนะส่วนใหญ่
เย้ขอบคุณค่ะ